อ่ากลับมาที่เกม Minecraft นะคะ ก็มีน้องๆบอกว่าพี่กลับมาเล่นเกมเซิร์ฟ Sayoui คือพี่ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกเพียงแต่ว่าพี่ติดงานช่วงนี้ กลับมาอีกทีง่วงหาย อีกแล้วมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ง่วงเราจะหายไป แล้วมีป้ายด้วยอุ้ยตื่นเต้นมากเลย ใครมาปักป้ายอะไรไว้ ต้องไปอ่านสักกันหน่อยละ เพิ่ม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 โปรดเอาคลิป โปรดเอาลงคลิปด้วย ขอโทษที่เสีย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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย กลางวันนะเนี่ย กลางวันนะ เฮ้ยนาย นี่มันกลางวันนะเว้ย สู้เหรอ สู้ ยังอ่านคลิปไม่เสร็จเลยเว้ย เฮ้ย ตายตาย นั่น อะไรเนี่ย อุ๊ย มีการอัปเดต อัปเดตตรงนี้ใหม่ด้วย ยังไม่ได้มาดูเลย เราเซฟไว้ที่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้มีน้องมาพังของเราแล้วก็มาแบล็กเมล์เราด้วยเหรอ อืม ชักจะเกินหน้าเกินตาไปละ อ่ะ เดี๋ยว ลงไปอ่านใหม่ เดี๋ยวนะ พร้อมถือดาบด้วย เมื่อกี้เราไม่ได้ถือดาบไง เออ จะหยุดเอาดาบก่อนมันก็ มันก็ไม่ทัน นั่นไง อีตัวนั้นแหละ อีตัวนั้นเลย มาโอ้ย ขึ้นมาอย่างไว อ๋อ อ๋อ โอ้ย อ๋อ โดน โดนผลจากดาบตัวเอง อะไรเนี่ย โปรดเอาลงคลิปด้วย ขอโทษที่เสียมารยาท ต่อ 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 เราบริจาคของให้จากมิคุระ ที่ บริจาคอะไรอะถึง Channel SpicyCoBb เรามี โอ๊ย ฉันจะได้ ฉันจะได้เล่นไหมเนี่ย ทำไมมันมารผจญเยอะอย่างนี้ เน็ตหลุด ซอมบี้ พัง อ่ะ มา อ่านต่อ อ่านต่อ โปรดเอาลงคลิปด้วย ขอโทษที่เสียมารยาท เราบริจาคของให้ ไหนอะ ของ ของที่บริจาคอยู่ไหน ถึง Channel SpicyCoBb เรามิคุระ โปรดอ่านป้ายนี้ลงคลิปด้วย อ๋อ โปรดอ่านป้ายนี้ลงคลิปด้วย นี่ งวงช้างฉันหายไปไหนเนี่ย ทำไมต้องพังงวงช้างฉัน เดี๋ยวจะโดนเลย ตอบเขาดีกว่า เผื่อเขาเข้ามา เผื่อเขาเข้ามา เผื่อเขาเข้ามาดู ดูป้ายเรา เออ เรามีป้ายไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เข้าบ้านนี้ก็ลำบากนิดนึง เราต้องไม่เข้าหลังบ้าน โอเค ของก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 อง ไม่ใช่ เออ เราไม่มีของนี่หว่า You can do protected by set side fix Have a nice day อะไรอะ คุณไม่ได้ทำ protect โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณมีคนบอกด้วยว่าเราไม่ได้ทำ protect โอ้โหพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษด้วย โอ้ thank you thank you <laughs> เขามาเจาะ เขามาเจาะเจาะประตูบ้านเรา แล้วเขาก็มาบอกว่าเราไม่ได้ทำ protect ไว้ตรงนี้ โอ้โห ยังอุตส่าห์จะเทสให้เราด้วยนะ นี่เคาะรอบบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ จัดไป เขาอยากให้เราอ่านลงคลิป จัดให้ อ่ะ เรียบร้อย อืม เอ็ม บี แอล ดี อาร์ โห มาเยี่ยมเรา นี่ขนาดมีอยู่แค่ห้าหก แปดคน เขาบอกว่าเขาบริจาคอะไรให้เราอะ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูบ้านก่อน โอ้โห ต้นไม้ฉัน ฉันอุตส่าห์สร้างแบบอำพรางไว้ ทำอย่างนี้ก็เห็นหมดเลยสิ ทุบทิ้งก่อน ทุบทิ้งก่อน โอเค เฮ้ย อันนี้เราก็สร้างกับดักของเราเอง กระโดดดีๆ ปึ๊บ โอเค ไหน โอ้โห มีคนเข้าบ้านเราดูสิ มีคนมาต่อบ้านเราจริงๆ อืม เฮ้ย มันมีปีกแล้วเหรอ อยากได้ปีกอ่ะ อืม ขึ้นมาได้เหรอ ขึ้นมาไม่ได้หรอ โอเค คลิปนี้เรา เรามีเรื่องหนึ่งที่จะตัดสินใจที่จะทำ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 พอดีเพิ่งสังเกตเห็นคนข้างบ้าน เห็นคนข้างบ้าน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เฮ้ย ปราสาทเขาสวยอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ สวน SpicyCoBb อันนี้บ้านคิ้วคุง อ๋อ มีเพื่อนบ้านแล้ว มีเพื่อนบ้านแล้ว ตายละ ฉันยังบินไม่ได้เลยอะ ไม่ได้เติม วี ไอ พี เราจะไป จะไปสอดแนมข้างบ้านก่อนแป๊บหนึ่ง เยี่ยมเยียนชาวบ้าน เฮ้ย หงุดหงิดว่ะ เดี๋ยวไปเติม วี ไอ พี แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย อันนี้มันคน นี่มันคนนี่หว่า เราก็นึกว่าแบบว่าเป็นตัว ตัวละครอะไร <laughs> นึกว่าเป็นหุ่น แวะมาเติมเงินเฉยๆ โอ้ย ทำไม ทำไมเอาหน้าเหมือนกันเลยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคนะ ฉันเป็น วี ไอ พี แล้วนะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขอตื่นเต้นไปดูคนข้างบ้านแป๊บนึงนะจ๊ะน้องๆ แอบเข้ามา แอบเข้ามา มาตอนคนเยอะ มาตอนคนเยอะ บอกว่ามีน้องบอกว่าหายไปนานเลยนะ ผมเพิ่งเห็นวันนี้แหละ ตอน มาตอนคนเยอะ ตอบไม่ทัน โฮม พี ห้า โอเค และนี่คือสิ่งที่เราอยากสอดแนมมาก รอฟ้าสว่างก่อนดีไหม แล้วเราค่อยไปบ้านเขา ระหว่างนี้นี่เดี๋ยวเราจะอยู่บ้านตัวเราเองก่อน เพราะรู้สึกบ้านเรานี่ <laughs> สร้างไม่เสร็จสักที เพราะว่าไม่ ไม่ยอมสร้างไง เออ นะ ฉันจะสร้างบ้านฉันตรงนี้ก็จะใส่เป็นกระจกละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่กระจกตรงนี้ให้เต็มเลย เพื่อที่จะโชว์เสาต้นไม้ของเรา ให้คนเขาได้เห็นกัน ความจริงก็ยังนึกอะไรไม่ค่อยออกว่าเราจะจัดจัดบ้านแบบไหนนะคะ เราก็เลยนี่คือเหตุผลที่เราจะต้องไปสอดแนมชาวบ้านชาวช่องเขาด้วย อืม อ่า บ้านหลังนี้เหมือนจะเคยแอบเข้าไปแล้ว เฮ้ย คิวคุงลืมปิดประตูบ้าน นั่น ใช่ไหม ลืมปิดประตูบ้าน โอ้โห <laughs> โอ้โห อะไร อะไรจะ มันเหมือนเวทีเลยน้อง แล้วป้ายหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย หลังบ้านมีอะไร หลังบ้านมีอะไร เออ เออ สวยดีว่ะ มันเหมือนเวทียังไงก็ไม่รู้อะ ฉันจะเอาไปทำบ้าง <laughs> โอเค เราไปดูเพื่อนบ้านใหม่ก่อน รู้สึกจะเป็นแบบว่าพระราชวังเหมือนกับไอ้นี่เลยอะ วอลต์ดิสนีย์อะ เออ เขาสร้างเองเปล่าเนี่ย ว้าว ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเข้าทาง ทางหน้าประตูเขา เขาเลือกตรงไหนเป็นประตูบ้านเขาเนี่ย ทำไม ตรงนี้มันต้องเป็นประตูบ้านไม่ใช่หรอ ดูชื่อหน่อยสิ ซีร็อก สี่สี่สองหนึ่ง เป็นเจ้าของ อ๋อ สร้างเองหรือเปล่า สร้างเองหรือเปล่า อ๋อ เหมือนพระราชวังวอลต์ดิสนีย์เลย เราต้องถือไฟเข้าไปด้วย ถือ glowstone เข้าไปก็ได้ ไม่งั้นมองไม่เห็น มองไม่เห็นว่ะ อืม ก็เข้ามานี่ มีแค่นี้ยังไม่มีอะไรนะคะ แล้วมันจะขึ้นไปข้างบนยังไงเนี่ย ต้องลอยขึ้นไป อืม ข้างบนไม่มีอะไร ก็เป็นการตกแต่งสวยงาม เฮ้ย ดีใจนะเนี่ย มีเพื่อนบ้านแบบว่าทำบ้านได้สวยงามอย่างเงี้ย เออ ดูทำ ทำสวนสิ เขาทำสวน อืม แอบเข้าบ้านเขา เฮ้ย ตกกระจาย เฮ้ย ว้า ทำได้ไงอ่ะ อยากได้บ้างจัง เฮ้ย ใครจะบริจาค เอามาบริจาคได้เลยนะคะ <chuckles> อยากได้ ไอ้แท่งนี้ก็แท่งอะไรวะเนี่ย อืม ได้ไม้แขวนเสื้อ ที่แขวนเสื้อผ้า อืมแอบเข้าไป เฮ้ย เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ดูสิ ข้างในมีอะไร ไม่มีอะไร มันมองไม่เห็น อืม เข้าไม่ได้ ฐานลับเขา เราเข้าไปไม่ได้ แต่โดยรวมแล้วถือว่าสร้าง สร้างได้สวย สวยมาก เออ เก่งอ่ะ เนี่ย อันนี้ อันนี้อะไร กลายเป็นปลูกเห็ด เฮ้ย อยู่ใกล้ที่นี่ไม่ได้นะเนี่ย อยู่ใกล้แล้วเดี๋ยวลาขึ้นบ้าน เห็ดขึ้นบ้าน ห้ามอยู่ใกล้บริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านใหม่ มีโรงงาน โรงงาน อันนั้นนั่นแน่ อ่า มันจะเหมือนของเรานะเนี่ย เฮ้ย มันคล้ายของเราเลยนะเนี่ย เอ้ย แต่ระบบข้างหลังไม่เหมือนกัน เออ ระบบข้างหลังไม่เหมือนกัน เขาเป็นระบบอะไรวะ ระบบกดปุ่มเหรอ ไหน ขอกดปุ่มหน่อย ปึ๊บ กดแล้วอะ อ๋อ ใช้ไม่ได้ เขาโดนบล็อก อันนี้ก็เป็นโรงงานบองกับกระบอง บองกระเพชร เป็นโรงงานกระบองเพชรนะคะ ปลูกเห็ดอีก เห็ดขึ้นบ้านแล้วเนี่ย บอกแล้วอย่าไปใกล้ที่นั่น เห็ดขึ้นบ้านหมดแล้ว อื้อหือ เฮ้ย ได้ยินเสียงไก่ เฮ้ย ไม่ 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 เราไม่ เราไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราไม่เกรียน เราแค่อยากเห็น อืม ต้นไม้เยอะอะ ไก่อยู่ไหน อ๋อ นี่ไงไก่ โอ้โห อ๋อ ไก่อยู่ในนี้นี่เอง ไหนขอดูไก่หน่อย เข้าไปดูไก่ไม่ได้ อุ้ย อุ้ย เขา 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 ไอเดียเขาดีมากเลยอะ มีตูดไก่ด้วยอะ เออ อุ้ยดีว่ะ ก๊อปให้หมดเลยเนี่ย เดี๋ยวจะก๊อปให้หมดเลย เนี่ย ขอแล้วนะ ขอแล้วนะ ฟาร์มไข่ไก่ เอ้ย แจ่มว่ะ อุ้ย รูปไก่ ฟาร์มกระบองเพชร อุ้ย เขาใช้พื้นที่แบบคุ้มค่ามากเลย มีน้ำพุ น้ำพุอะไรอีก บ้านก็เป็นบ้านทรงไทย เข้าบ้าน เข้าบ้าน เดี๋ยว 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 เข้าบ้าน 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 อ่า ไม่ให้เข้า เฮ้ย นี่ SpicyCoBb นะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไม่ได้ละ เราจะต้องทำบ้านเราให้มันดูดีละ ไม่ได้ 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 เอ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เขาทำการแบบ อ็อบเจกต์ เยอะมากเลยของ อืม ฉันจะต้องทำแบบเขาบ้างละ นี่ ข้างในมันต้องมีวัวอยู่ โอ้ย ฉันจะทำแบบเขา ฉันจะทำแบบเขา นี่ มีไก่ เอ้ย ไม่ใช่ไก่ แกะ เอ้ย โทษนะน้อง พี่ขอลองนิดเดียว ลองเฉยๆ ลองเฉยๆ ว่าแบบว่าถ้าเกิดแกะมันยื่นหัวมาเนี่ย เราสามารถตีแกะได้หรือเปล่าเนาะ ถ้ามันหัวมันยื่นมานะ อย่าเลี้ยงเยอะนะน้อง เลี้ยงเยอะเดี๋ยวหาย อืม เขาก็ไม่เลี้ยงเยอะเหมือนเราหรอก เขาเลี้ยงห้องละตัวสองตัวเองเนาะ เออ อืม คอนโด คอนโดฟาร์มแกะ ว้า มัน มัน มันสุดยอดเลย เยี่ยมอ่ะ เยี่ยมอ่ะ เอาไปทำบ้างดีกว่า ก๊อปให้หมด ก๊อปให้หมด บ้านหลังนี้ก็ยังไม่มีอะไร เนาะ โอเค อันนี้หลังบ้านของเรา เรายังเป็นแบบ โอ้โห ยังเป็นแบบ ฟาร์มแบบ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ โอเค ก็หลังจากที่เราไปดูชาวบ้านชาวช่องเขาทำกัน ทำกัน <laughs> เขาทำ เขาทำฟาร์มกัน เราแบบว่าได้ไอเดียเยอะมากเลย โห เราอยากจะสร้างวัวแบบเขาบ้างจัง อืม เราจะทำยังไงให้ไม่ซ้ำเขา แต่แบบว่าไอเดียบรรเจิดแบบเขา เออ ที่แน่ๆตอนนี้นะคะ อยากสร้างต้นคริสต์มาสมากเลยตอนเนี้ย สร้างตรง ตรงไหนดี ตรงนี้แหละ ตรงนี้ดีกว่า เราอยากสร้างต้นคริสต์มาสมากเลย เพราะว่ามันใกล้คริสต์มาสแล้ว เอ่อ คลิปนี้นะ จะบอกน้องๆก่อนว่าบางทีคือพี่เข้ามา เนื่องจากพี่ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นใช่ไหม บางทีเราเริ่มอยากจะมาเล่นปุ๊บ อยากจะหาของหาอะไรพวกนี้ เพราะว่าของเราไม่ มีไม่พอ บางครั้งพี่ก็ไม่ได้เข้ามาเข้ามาเล่นเพื่อที่จะมา cast เกมนะคะ ก็เลยบอกน้องก่อน พอดีบางครั้งน้องเขาชวนว่า เออ ไปดูอันนี้สิ อันนี้สิ แล้ว แล้วพี่ก็ไปไง เออ พี่ก็ไปดูไง แต่ปรากฏว่า ก็บอกไปว่าไม่ได้ cast เกม แต่น้อง เหมือนน้องเขาจะคาดหวังว่าเรากำลัง cast เกมอยู่ แล้วเขาก็รอ รอเราอัดวิดีโอ ซึ่ง อ่า ถ้าวันไหนอัดอะ เออ จะบอกดีกว่า นี่ตอน ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเราจะสร้างอีกตัวหนึ่งดีไหม เพื่อที่จะ เออ ถ้าตัวนี้เข้ามาให้น้องๆรู้นะจ๊ะ ว่าพี่ไม่ได้อัดนะ เออ เอาเป็นอย่างนั้นดีกว่าเนาะ ถ้าเกิดเข้าเป็น SpicyCoBb นี่ก็คืออัดวิดีโออยู่ แต่ถ้าเกิดเข้าเป็นอีกชื่อนึง ซึ่งยังไม่ได้สร้างหรอก แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะสร้างเป็นชื่ออะไร ก็จะบอกน้องไว้ คือแบบ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะพี่ว่ากำแพงเราบ้านเราไฟไหม้แน่ๆ <laughs> เออ กำแพงก็ทำจากไม้ แถมยังจุดไฟเยอะขนาดนี้ บ้านโคตรร้อนเลย ตอนนี้ในห้องเรานี่เราเปิดแอร์ไง เออ มันก็เลยทำให้กำแพงนี้สามารถไม่ร้อนเกินไป ถึงก็เลยไม่ไหม้นะ ก็เลยไม่ไหม้อ๋อ เหมือนเป็น วอลเปเปอร์ ลายใหม่เลย จริงนะ มันดู ดูอาร์ตดีนะ เราว่า อืม เออ ดู ดูสวยว่ะ เออ อาร์ต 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 เออ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเป็นสี สีโอ๊กเลยก็ได้ เอาเป็นสีนี่แหละ สีส้มโทนเดียวกันให้หมด แล้วก็ติดไฟให้หมดเลยฝั่งนี้ อืม มี อ๋อ ฝนตก นี่แหละค่ะ <laughs> บ้านไม่มีหลังคา ก็ต้องทนอนาถอย่างนี้ ต่อไป นะ ตรงนี้เราอาจจะทำเป็นเหมือนกับ ช่องให้เดินออกไปได้ มันจะได้ดูไม่โล่งไง มันจะได้ดูไม่โล่ง ดูแบบว่ามี layer layer อะไรสักนิดนึง อ่า เรียบร้อย อ่า ดูดี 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 อันนี้ดูดีจริง ของจริง ของจริง แต่ว่าข้างในยังไม่ ยังไม่ได้ประติดประต่อว่าจะ จะทำให้มันขึ้นไปยังไงนะคะ เออ เฮ้ย อาจตรงนี้อาจจะทำเป็นบันไดขึ้นมาได้ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ทึบ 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 อันนี้ เอาทิ้งก่อน โอเค ปึ๊บ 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 อืม แล้วเดี๋ยวค่อยทำให้มันต่อเนื่องกับไอ้ฝั่งตรงนี้ได้เนาะ เออ เรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้บ้านเราก็มีหลังคาแล้ว ดีใจจังเลย เนาะ เดี๋ยวช่วงนี้เราก็คงจะมา นั่งทำ กิจการการงานอะไรของเราในบ้านของเราก่อน เนื่องจาก ถ้าเกิดรีแมปใหม่ ถ้าเกิดเรามีของเยอะ คราวหน้าเราจะอาจจะขายของก็เป็นได้ เออ จะได้แบบว่า ไปแย่งจองที่อะไรประมาณนี้ไง เออ นี่ตรงนี้ตั้งแต่สมัย สมัยซื้อที่แรกๆเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค ยังไงก็คลิปนี้เอาไว้ที่เท่านี้ก่อนเนาะ ก็แคสมาเกือบชั่วโมงกว่าได้แล้ว เดี๋ยวไปตัดออกหน่อยนิดนึง <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ยังไงเราก็ไม่ทิ้งเกมนี้ไปไหนหรอก แต่ว่ารอกันบ้าง มีเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง อะไรนิดหน่อย ยังไงก็กลับมาอยู่ดี จ้ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ เออ เจอกันพัดหน้านะ บ๊ายบาย